ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับ วันนี้มีลูกน้ำเต้านะครับเป็นสกิดนะครับ6หน้านะครับโต๊ดได้นะครับ เป็นระบบชาร์จไฟนะครับ เป็น2เม็ดนะครับเป็นน้ำเต้านะครับ เป็นระบบชาร์จไฟเล่นกันแบบยาวๆเลยนะครับ แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับดูนะครับตัวให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ดูดนะครับ นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูเลยนะครับ2เม็ดงานนะครับโต๊ดได้นะครับ เป็นน้ำเต้าปูปลานะครับ มีทั้งชาร์จไม่ชาร์จนะครับ ตอนนี้จะเป็นเต้าปูนะครับ นี่นะครับเต้าปูนะครับ เขย่าต่อนะครับ ตอนนี้จะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งนะครับ เขย่าต่อนะครับ อันนี้จะเป็นเสือนะครับ อีกรอบนะครับ อย่างนี้ก็ได้ ใส่เม็ดหนึ่งไป มันจะได้ครบ3อันนี้จะเป็นเต้ากับกุ้งนะครับเต้ากุ้งนะครับรู้2ตัวนะครับ นี่นะครับโอ้เบิ้ลมาเลย อีกรอบนะครับ อันนี้จะเป็นปูกับเสือนะครับเปิดนี้แล้วเป็นปูเสือนะครับ นี่นะครับงาน 100% อยู่แล้วนะครับสกิดไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ร้านปอพาโชคนะครับนี่ครับงานสวยๆงานสวยๆปิดเนียนๆเลยนะครับ ดูรอยครับไม่มีรอยเลย ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้นะครับมีทั้งแบบชาร์จกับไม่ชาร์จนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ทางร้านเลยนะครับขอบคุณครับ